มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีคลั่งรัก เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ 6 เบื่อหรือยัง ผมนั่งอยู่บนเคาน์เตอร์หินอ่อน ใช้ไดร์เป่าผมให้พ่อมาเฟียที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับหัวนมผม บางครั้งบางคราว คุณคาวินจะแกล้งขยี้ริมฝีปาก ขบกัดมันแรงๆ เหมือนอยากแกล้งทำให้ผมเจ็บ แต่บอกตามตรงว่าเกินกว่าความเจ็บมันคือความรู้สึกสยิวเสียวเสียมากกว่า ถ้าหัวนมผมขาด ผมจะกัดของคุณเป็นการแก้แค้น ผมกดปุ่มปิดไดร์เป่าผม และขยุ้มมือลงไปกุมพวงเนื้ออันใหญ่โตสมตัว ของพ่อคนขี้หงุดหงิดที่เวลานี้กลับมาอารมณ์ดีเป็นปกติแล้ว ถ้านายกัดมัน นายก็ไม่มีไว้ขย่มเล่นนะ คุณคิดว่าถ้าไม่มีมันแล้วผมจะเดือดร้อนงั้นเหรอ คุณคิดผิดแล้ว เพราะต่อให้ไม่มีเจ้านี่ โลกนี้ก็ยังสวยด้วยมือผม ผมยกนิ้วขึ้นมาดีดใส่จมูกโด่ง แต่โลกของฉันมันมีสีสันกว่าถ้ามีนาย ไหนคุณเคยบอกว่าเป็นคนขี้เบื่อ แถมผมยังไม่ใช่สเปค นี่อย่าบอกนะครับว่าคุณยอมลดสเปคมาติดใจเด็กข้างถนนอย่างผมน่ะ ฉันก็แค่ยังไม่เบื่อนายตอนนี้เท่านั้นเอง คืนนี้ขึ้นมาหาฉันด้วย ดูเหมือนประโยคท้าทายเมื่อครู่ของผมจะกระตุกต่อมหงุดหงิดของคุณคาวินเข้าให้อีกแล้ว สังเกตได้จากมุมปากอยากคว่ำลงกระทันหัน คืนนี้คุณจะหงุดหงิดอีกแล้วเหรอครับ ถ้านายไม่ขึ้นมา ฉันหงุดหงิดแน่ คุณคาวินคว้าเสื้อคลุมตัวยาวขึ้นมาสวม จากนั้นเดินออกจากห้องน้ำไป ผมเก็บข้าวของแล้วสวมเสื้อผ้าใส่กลับเหมือนเดิม แล้วจึงเดินตามออกมา เห็นพ่อมาเฟียหน้าบูดยืนสูบบุหรี่อยู่ตรงมุมห้องริมหน้าต่าง ผมต้องรอให้ลูก้าหลับก่อน ผมหันไปมองนาฬิกาตุ้มแบบโบราณ ซึ่งตั้งอยู่มุมห้อง เข็มของมันเวลานี้ชี้บอกว่าจวนค่ำมากแล้ว ภาพใบหน้าของน้องชายลอยมาย้ำเตือนถึงสิ่งที่ผมควรทำ นั่นคือรีบกลับไปกินมื้อค่ำ อาบน้ำชงนม แล้วเล่านิทานก่อนนอนกล่อมเด็ก2 ขวบ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา เพราะปกติฉันนอนดึกอยู่แล้ว ผมกลับไปห้องแล้วทำหน้าที่พี่ชาย ก่อนจะกลับมายังห้องนี้ใหม่ เพื่อทำหน้าที่นายบำเรอ สิ่งนี้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของลูก้ากับผมค่อยๆดีขึ้น ทั้งเรื่องอาหารการกิน ที่หลับที่นอน เพราะตอนนี้ผมได้รับอนุญาตให้พาน้องย้ายขึ้นมาพักบนชั้น2ของคฤหาสน์เพื่อง่ายต่อการขึ้นไปรับใช้ ผ่อนคลายอารมณ์ของคนขี้หงุดหงิด ที่นับวันคุณคาวินเหมือนจะอารมณ์เสียได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทำไมวันนี้ขึ้นมาช้าจังเลย ผมถูกเหวี่ยงจนล้มลงไปนอนแผ่แบอยู่บนเตียง ลูก้าไม่ค่อยสบายวันนี้ผมอยู่นานไม่ได้นะครับ ฉันก็ไม่สบาย ไม่สบายคุณป่วยเป็นอะไรครับ ผมยกฝ่ามือขึ้นไปอังหน้าผากคนที่นอนคร่ำทับผมจนจมที่นอน นี่ผมพูดจริงๆนะ แต่เจ้าพวกนั้นมันก็ช่วยดูแลลูก้าให้นายดีอยู่ไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นนี่เป็นเวลางานของนาย พวกลูกน้องของคุณน่ะเหรอพวกนั้นมีประโยชน์แค่ตอนเล่นซ่อนหากับวิ่งไล่จับกับลูก้าเท่านั้นแหละ ผมตัดพ้อแล้วนึกไปถึงเหล่าบรรดามือปืนบอดี้การ์ดที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาช่วยเลี้ยงลูก้าเมื่อผมจำเป็นต้องขึ้นมาดูแลเจ้านายพวกนี้อาจเก่งคาราเต้เทควันโดหรือยิงปืนแม่นแต่ไม่ใช่การเลี้ยงเด็ก มาเถอะครับวันนี้คุณไปเจอเรื่องหงุดหงิดอะไรมาเอาเป็นว่าผมจะช่วยทำให้คุณสบายตัวขึ้นเอง ผมยกขาขึ้นไปเกี่ยวเอวหนาและออกแรงบิดพลิกให้คนที่โยงตัวอยู่เหนือกว่าพลิกกลับลงมานอนราบต้องอย่างนี้สิ ผมปล้ำจูบกับคุณคาวินจนผ้าปูเตียงยับย่น หมอนหนุนหมอนข้างกระจัดกระจายก่อนทุกอย่างจะหยุดชะงักลงเมื่อมีเสียงเคาะประตูแทรกตามมาด้วยเสียงร้องไห้คุ้นหู ผมกระโจนลงจากเตียงโดยไม่ฟังเสียงค้านเมื่อจำได้ว่านั่นคือเสียงร้องไห้ของลูก้า ลูด เด็กน้อยในชุดบอดี้สูทสำหรับเด็กลายจระเข้เดินลากตุ๊กตาจระเข้เก่าหางขาดตัวโปรดที่ได้มาจากห้องเก็บของจากชั้นใต้ดินมายืนร้องไห้อยู่หน้าประตู ลูก้าขึ้นมาทำไมครับ ผมนั่งคุกเข่าลงรีบดึงน้องชายเข้ามากอด อยู่ๆก็ร้องไห้จนพวกฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้ว เกิดอะไรขึ้น คุณคาวินที่สวมเพียงกางเกงตัวเดียวเดินออกมาพร้อมกับเจ้าเอราเดินส่งเสียงคำรามในคอคลืดๆจะหาลูด เด็กน้อยมีไข้ร้องไห้สะอึกสะอื้น พี่อยู่นี่ไม่ร้องแล้วนะครับ ผมอุ้มเด็กน้อยขึ้นมากอดพร้อมกับหอมแก้มซ้ำๆด้วยความรู้สึกผิด คุณคาวินครับผมต้องดูแลลูก้าก่อน เอาเขาเข้ามาในห้องสิ ผมได้ยินเสียงถอนหายใจฮึดฮัดอย่างคนขี้หงุดหงิดดังเฮือกหนึ่ง จากนั้นอุ้มน้องไปนั่งลงบนโต๊ะเขียนหนังสือตัวใหญ่แล้วเดินไปเปิดตู้ลิ้นชักสำหรับเก็บเหล่าบรรดาผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูเลือกผ้าผืนเล็กเช็ดมันชุบน้ำหมาดๆนำมาเช็ดตัวเพื่อลดไข้ให้กับลูก้า จากนั้นเดินไปเก็บหมอนและหมอนข้างขึ้นมาจากพื้นห้องจัดผ้าปูที่นอนให้มันเรียบร้อยอุ้มน้องไปนอนบนเตียงเจ้านายโดยไม่ได้ตามความเต็มใจ ลูก้ามีไข้สูงเหรอ คุณคาวินนั่งลงแปะฝ่ามือบนหน้าผากเล็ก คงวิ่งเล่นมากไปหน่อยนะครับ เจ้าเอราเดินมายืนมองจากมุมหนึ่งข้างเตียงดูเหมือนเจ้าสิงโตจะไม่คุ้นเคยเสียงร้องไห้ของเด็กน้อยเพราะผมเห็นมันเดินงุ่นง่านวนไปเวียนมาจนผมแอบกลัวไม่ได้ว่ามันจะตะปบหรือขย่ำคอลูก้าเข้าถ้าเกิดมารำคาญจริงๆ เอราไปนั่ง ดูเหมือนคุณคาวินจะอ่านสีหน้าความกังวลของผมออกเจ้าเอราทำเสียงครางครืดๆในลำคอแต่ก็ยอมเดินกลับไปนั่งบนแท่นประจำของมัน คุณพอจะให้คนหายาแก้ไข้สำหรับเด็กให้ผมได้ไหมครับ นายเห็นว่าที่บ้านนี้มีเด็กเล็กหรือไง ถ้าอย่างนั้นก็ช่างเถอะผมจะพาน้องกลับห้อง ผมยื่นมือลงไปอุ้มน้องชายขึ้นมาจากที่นอน ตั้งใจจะพาลูก้ากลับห้องเพราะท่าทางคืนนี้คงจะร้องงอแงไม่หยุดแน่ถ้าขืนยังอยู่บนห้องนี้มีแต่จะยิ่งทำให้คุณคาวินหงุดหงิดรำคาญ ยิ่งถ้าเจ้าสัตว์สี่ขาเขี้ยวยาวนั่นหงุดหงิดหนวกหูเสียงร้องไห้ขึ้นมาจับเราฉีกเป็นอาหารล่ะก็คงไม่ดีแน่ วิกเตอร์ เสียงเรียกชื่อบอดี้การ์ดคนสนิทดังจนผมสะดุ้งประตูห้องถูกเปิดออกภายในเวลาไม่เกิน5 วินาที ครับ เอารถออก คุณคาวินจะไปไหนครับ โรงพยาบาล ครับผมหันกลับไปมองเจ้าของสีหน้าบึ้งตึง ข้างนอกอากาศเริ่มเย็นแล้วนายเองก็ควรใส่เสื้อผ้าให้หนากว่านี้ เสื้อโอเวอร์โค้ทตัวใหญ่ถูกวางทับลงมาบนไหล่ให้ผม ขอบคุณครับวันนี้คุณใจดีจังเลย ผมยื่นริมฝีปากไปแตะจูบแก้มสากทีหนึ่งแทนคำขอบคุณแล้วเอ่ยปากขอยืมเสื้อคลุมเสื้อโค้ทที่พอให้ช่วยให้น้องชายรู้สึกอุ่นขึ้นอีกหน่อย เมื่อก่อนตอนที่เราสองคนยังไม่ได้ออกมาเร่ร่อนนอนข้างถนนลูก้ามีแม่และพี่เลี้ยงดูแลใกล้ชิด ส่วนผมย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์จนเรียนจบมหาวิทยาลัยและได้กลับมาบ้านสักช่วงประมาณ 3-4 เดือนก่อนเกิดเรื่อง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นลูก้าเจ็บไข้ได้ป่วย ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ครับ เขาไม่ได้ออกมาจากบ้านสักหน่อยทำไมถึงป่วยได้ อาจจะติดมาจากผู้ใหญ่ที่นำเชื้อกลับเข้าบ้านไปโดยไม่รู้ตัวครับโชคดีที่พามาหาหมอก่อน คืนนี้ผมกับลูก้าย้ายมานอนที่โรงพยาบาลเพราะเจ้าตัวเล็กมีไข้สูงมากมือข้างหนึ่งถูกคุณหมอดามด้วยแผ่นอะไรสักอย่าง เพื่อเจาะสายสำหรับให้น้ำเกลือเสียงร้องไห้ร้องหาแม่และน้ำตาหยดใสๆทำเอาผมแทบบ้า รู้สึกอกสั่นขวัญสะเทือนสงสารน้องจับหัวใจ แล้วคุณไม่กลับบ้านเหรอครับ ผมนั่งกอดลูก้าที่ไม่ยอมลงไปนอนบนเตียงจนผมต้องอุ้มคาไว้บนตักอย่างนี้ ไม่ล่ะเพราะเดี๋ยวนายจะฉวยโอกาสหอบน้องหนีฉันไป เหรอ เอาละลูก้ามาอยู่กับฉันไหม รุดลันน่ะแขนจะหักแล้ว มือใหญ่ช้อนลงไปใต้ซอกรักแร้จากนั้นอุ้มเจ้าตัวเล็กไปซบลงบนไหล่ตัวเอง ลุด แม้จะอ้วนตัวกลมจะอยู่ในอ้อมกอดของคุณคาวินแต่มือและนิ้วเล็กๆยังคงยื่นมาดึงคอเสื้อผมไว้ไม่ยอมปล่อย ผมเลยต้องคอยนั่งอยู่ใกล้ๆให้เด็กงอแงรู้สึกอุ่นใจขึ้น หาหมามี ปากบางเบะออกมาเพราะน้ำตาปริ่มนานมากแล้วที่ลูก้าไม่ได้ร้องไห้เรียกหาแม่ อาจเพราะตั้งแต่ตอนที่หนีออกมาตอนนั้นลูก้ายังเด็กมาก และผมเองก็ไม่เคยพูดพร่ำถึงทุกอย่างที่เป็นอดีต แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้ลูก้าถึงเกิดนึกถึงคนในความทรงจำลูก้าหมามีไม่อยู่ ลูก้าอยู่กับพี่ก่อนนะครับ หาลูก เด็กงอแงพลิกตัวแล้วอ้าแขนเหมือนอยากกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของผม พี่อย่าทิ้งลูก้านะ ไม่พี่ไม่ทิ้งลูก้าไปไหนแน่นอน ผมนั่งทำตัวเป็นมาโยกกล่อมเจ้าตัวเล็กนานครู่ใหญ่กว่าน้องชายจะหลับไปแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่กล้าอุ้มน้องวางลงไปบนเตียง เพราะกลัวว่าลูก้าจะตื่น จึงยอมฝืนนั่งกอดนั่งอุ้มอยู่บนโซฟาตัวเดิม นายมาอยู่กับฉันสักพักแล้วฉันไม่เคยถามเกิดอะไรขึ้นกับนายและลูก้าอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงต้องออกมาเร่ร่อนแบบนี้พ่อแม่ของนายอยู่ไหน พวกเขา ตายหมดแล้ว ป่วยเหรอ ถูกฆ่าตาย เกิดความเงียบอันน่าอึดอัดขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง ความทรงจำในคืนโหดร้ายวิ่งกลับเข้ามาในหัว วันนั้นเป็นคืนธรรมดาในช่วงฤดูร้อนของปีที่แล้ว ขณะที่ผมเพิ่งเรียนจบแล้วกลับมาบ้านได้เพียงไม่กี่สัปดาห์ คืนนั้นขณะที่ผมกำลังอ่านหนังสือในห้อง เสียงเอะอะโวยวายคล้ายคนทะเลาะกันดังลอยทะลุประตูขึ้นมาจนผมต้องเดินออกมาชะโงกหน้ามอง เห็นเพียงเงาของคน 3-4 คนทอดลงมาบนพื้น ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังปังติดๆกันหลายนัด จากนั้นผมจึงเห็นแม่ของลูก้าวิ่งถลาลงบันไดไปตามมาด้วยเสียงกรีดร้องเหมือนตกใจมากเสียงฝีเท้าคล้ายเป็นคนกำลังพยายามวิ่งหนีก่อนเสียงปืนจะดังขึ้นอีกครั้งพร้อมร่างแม่ลูก้าล้มลงนอนตาเหลือกมองมาทางผมพร้อมริมฝีปากขยับเหมือนอยากจะบอกอะไร ผมวิ่งเข้าไปอุ้มลูก้าปีนหน้าต่างหนีมาวันรุ่งขึ้นผมได้ยินข่าวว่าครอบครัวถูกฆ่ายกครัวพร้อมกับเผาอำพราง ผมพยายามกลับไปที่บ้าน 2-3 ครั้ง แต่ดูเหมือนการที่พวกมันไม่เห็นศพลูก้าในบ้านหรือไม่เจอเถ้ากระดูกในบ้านทำให้ความปลอดภัยของเราสองคนในการปรากฏตัวอีกครั้งเป็นไปได้ยาก ใคร เสียงของคุณคาวินดึงสติกลับผมมาจากความฝันร้ายในคืนนั้น ผมไม่รู้ ฉันเจอนายที่โปดอฟนายเป็นคนที่นั่นเหรอ เปล่าครับผมกับลูก้าเราแค่เล่นร่อนไปเรื่อยๆนะ ผมเลือกตอบตามความจริงเพียงครึ่งหนึ่ง เพราะยังไม่มั่นใจว่าแท้จริงแล้วตระกูลเมมเบจะเป็นมิตรหรือศัตรู หากรู้ว่าผมกับลูก้าคือสองคนสุดท้ายที่รอดชีวิตมาจากการฆ่าล้างตระกูลหนึ่งในครอบครัวหัวหน้าสาขาแก๊งมาเฟียมาซัก คุณจะไม่ไล่ผมกับน้องกลับไปนอนในท่ออีกใช่ไหมครับ ผมเบี่ยงเบนความสนใจของคุณคาวินออกไปจากอดีตเพราะไม่อยากให้เขารู้ว่าผมกับลูก้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกมาซักคู่อริ ใบหน้าเอียงลงไปซบกับอกกว้างหัวไหล่บางอิงแอบแนบซบลงไปกับซอกแขน ถ้าไม่อยากถูกไล่ไปนอนข้างถนนคืนนี้นายควรกลับมาทำหน้าที่ตัวเองได้แล้วนะ นี่มันโรงพยาบาลนะครับ หน้าที่ของนายคือทำให้ฉันหายหงุดหงิด ส่วนไอ้เรื่องตอนนี้เราอยู่ที่ไหนมันไม่ได้สำคัญเลยสักนิด ลูก้า เก่งนักไม่ใช่เหรอปัญหาของเจ้าจิ๋วมันคงไม่ทำให้นายหมดหนทางหรอกจริงไหม ผมอุ้มลูก้าที่กำลังหลับสนิทกลับไปนอนบนเตียงเด็กจากนั้นจึงกลับมาจัดการกับผู้ใหญ่ที่คืนนี้เล่นบทคนใบ้อยู่บนโซฟา พื้นที่อันจำกัดกับข้อบังคับว่าห้ามส่งเสียงดังเพราะอาจทำให้เด็กน้อยตื่นมาร้องงอแงกลับยิ่งทำให้ค่ำคืนนี้ของเราสองคนยิ่งร้อนแรง หายหงุดหงิดหรือยังครับ ผมนั่งหอบคร่อมขาอยู่บนร่างเปลือย หายแล้ว หวังว่าคุณจะไม่เบื่อผมง่ายๆนะครับ ก็นายลองหาอะไรใหม่ๆมาทำให้ฉันประทับใจสิ ฉันจะได้ไม่เบื่อ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับเยี่ย
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio